ล่าสุดนะฮะคุณเจเน็ต Yellen ออกมาเรียกร้องให้ยุโรปนะฮะ join ยู เอส in Chinese export crackdown ถ้าเป็นเพลงพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยก็คงจะบอกว่ามามะมาจอยกันจอยกันนะฮะก็ มาจอยกันนะฮะบอกกวักมือเรียกยุโรปนะบอกว่ามาจอยกันเลยนะฮะมาช่วยกันร่วมกันแบนจีนนะฮะเรื่องของ export crackdown เรื่องของการสร้างกำแพงภาษีนะครับแล้วก็มีการชักจูงนะบอกว่าให้มาร่วมสร้างโลกโลกสวยๆด้วยกันนะโลกสีเขียวด้วยกันก็มีการสร้างพลังงานสะอาดอะไรต่างๆด้วยกันโดยที่ไม่มีจีนจริงๆโลกสีเขียวเนี่ยมันก็ต้องช่วยกันสร้างทุกคนหรือเปล่าแต่ว่ามันกลายเป็นสร้างกันแค่สองคน <laughs> หรือเปล่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะฮะก็แปลกๆดีนะฮะออกมาเรียกร้องว่าให้มาสร้างโลกสีเขียวด้วยกันแล้วถ้าเกิดเรียกร้องให้แบนจีนนะพอเข้าใจได้นะแต่พอเหตุผลแล้ว <laughs> ตลกตลกดีนะฮะเหตุผลมาให้มาอยากให้ร่วมสร้างโลกสีเขียวด้วยกัน without China เพราะว่าอะไรครับในนี้มีการระบุไว้ด้วยนะคุณเจเนเรนบอกว่าเพราะว่าจีนเนี่ยมีการถล่มของถูกนะฮะผลิตของถูกแล้วก็ทะลักทลายทั่วโลกไปหมดเลยนะทำให้เขาเรียกว่าอะไรดี supply chain ต่างๆเนี่ยตายหมดนะฮะว่างั้นเถอะแถวบ้านเรียกบริษัทอเมริกันกับบริษัทยุโรปมันตายหมดก็เลยคิดว่าจะต้องตั้งกำแพงภาษีเยอะๆนะฮะแล้วก็เนี่ย at least ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างน้อยขอห้าสิบนะ <laughs> เดี๋ยวนี้ภาษีกันเอากันอย่างนี้เลยนะค่าตงทีก็ครึ่งหนึ่งของราคาหรือไม่ก็ทั้งหมดของราคานะครับก็ถือว่าเป็นโลกที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้เห็นโลกแบบเนี้ยนะฮะที่ตอนแรกบอกว่าจะเป็น globalization ตอนนี้มันก็ไม่ใช่ละนะเป็นเรื่องของการกีดกันการค้าแบบชัดเจนอ่ะอันนี้คือ message ล่าสุดจากคุณเจเน็ต Yellen ไปสู่ยุโรปนะบอกว่ามาจอยกันเถอะนะมาร่วมกันแบนจีน